สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับ Foxky JP นะคะ จากที่มีคนถามเข้ามานะคะว่าคำว่าอร่อยในภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไร เริ่มจากคำนี้เลยนะคะคำว่า oishi oishi แปลว่ารสชาติที่อร่อยนะคะ ประโยคตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นこのパンはおいしいですねอีกรอบนะคะこのパンはおいしいですねแปลว่าขนมปังเนี้ยน่ะอร่อยจังเลย และอีกคำหนึ่งนะคะ เราจะพูดว่าとてもおいしいですก็ได้นะคะとてもおいしいですจะแปลว่าอร่อยมากๆ หรืออีกหนึ่งคำนะคะ คือคำว่าอุไมอุไมอุไมแปลว่าดีนะคะ ซึ่งเขาก็ใช้แปลว่าอร่อยได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่นะคะคำนี้ผู้ชายจะใช้กันเยอะ ถ้าผู้หญิงพูดมันก็จะดูห้าวๆนิดนึง แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ อุไมนะคะ สมมุติว่ามีคนทำให้เรากินนะคะ แล้วเราอยากจะบอกเขาว่าคราวหน้าน่ะทำให้กินอีกได้ไหม เราก็พูดไปเลยค่ะว่ามาตาสคุเตคุเรลูกานา อีกรอบนะคะ มาตาสคุเตคุเรลูกานา แปลว่าคราวหน้าทำให้กินอีกได้ไหมอ่ะทีนี้พอเจอคำว่าอร่อยแล้ว แล้วถ้าไม่อร่อยล่ะ ไม่อร่อยก็จะพูดว่าโออิชิคุไนอีกรอบนะคะโออิชิคุไนแปลว่าไม่อร่อยค่ะ แล้วถ้ารสชาติแบบ ไม่ถึงกับไม่อร่อยก็พอได้ธรรมดา เราก็พูดไปเลยค่ะว่าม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 าแปลว่า ปกติธรรมดานะคะ รสชาติแบบเฉยๆประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ม้าม้านะคะ ไม่ใช่นะคะ มามานะคะ ซึ่งคำว่ามามาเนี่ยนะคะ มันก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็คือ so so นั่นเองนะคะ ที่แปลว่ารสชาติธรรมดางั้นๆนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Foxky JP นะคะ ใครชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ